มาแล้วมาแล้วพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับ สวัสดีครับ FC ทุกทุกท่านนะครับ ได้ยินเสียงวงเว้งวงเว้งนะครับนะ มาดูนะครับ โอ้โหโอ้โห นี่คือกิจวัตรประจำวันนะครับ โอ้ มาดูนะครับ เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับ 2 ปีแล้ว แต่ก่อนก็ตื่นเช้ามาก็จะแต่งตัวสวย ใส่ชุดลายไทยเด้อครับ น้องสาวผม
แล้วเดี๋ยวนี้ล่ะคะ
เดี๋ยวนี้โอ้ย เป็นแจวแล้ว ดูแลลูก
เป็นขี้ข้าค่ะ
ๆ ลูกๆแต่ละตัวกับผมนุ๊กผม
ตอนนี้เป็นขี้ข้าสี่ขาค่ะ
มีแต่มือสังหารทั้งหมดเลย แต่ละตัวซนโห ตุบตับตุบตับบุบบับบุบบับ คือฮอดสมัยเข้ามาที่แรกๆเนาะ ดินสีขาวควันกุ้มแถวนี้เนาะ ต้นไม้ก็บ่มี
ไม่มีอะไรเลยอะ เดี๋ยวอีก 2 ปีนั่นไงมาแล้ว
อ๋อ
อีก 2 ปีเปลี่ยนเป็นอเมซอนค่ะ
บ่าวซอนชาแนล มาแล้วครับบ่าวซอนชาแนลนะครับป้าหนุ่มหล่อ
ลุงศรีปลูกมันอยู่นะ
เห็นแล้วเห็นนะ แวะหาเพื่อนอยู่ เนี่ยครับ แต่ก่อนจะเป็นมีแต่ขี้ดินขาวๆต้นไม้บ่มีนะครับ ตอนนี้ก็ โอ้ย
ขึ้นบันไดบ้านนี้ทีนึกถึงคนทำทุกที
ทำไม มันทรงมันแบบนี้ ไอ้ลงได้บ่ลงได้บ่ บอลสมบอลสี ไม่เกี่ยวโหโห ดูครับโห
บ้านอยู่บ้านเหรอคะ อ้าวไม่ได้แบ่งมาคนละถุงเหรอ
สรุปแล้วก็ ว่าจะทำ มานั่งชิวนั่งอะไร ก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ
เป็นตรงไหน
เป็นบ้านพวกนี้แล้วนะครับ ขึ้นมาแล้ว
<laughs> เราก็ยังนั่งได้อยู่ นั่งได้อยู่ค่ะ
แต่ก่อนเนาะเป็นดินขาวๆเนาะหนูนาเนาะ
ใช่
ตอนเอาบ้านทรงไทยมา
โอ้ตอนนี้เป็นไงคะ
ควัน ตั้งแล้วนะครับ ปีหน้านี่ก็จะเป็นอเมซอนป่าอเมซอนนะ ขุดคลอง <laughs> ขุดคลองออกมาพายเรือวันนี้
กลางวัน
<laughs> บรรยากาศดีดี
แต่มันไอ้นี่แล้วไงมัน ร่มเย็นแล้วไง
ครับ
มันไม่ร้อนเหมือน
มันดึงอากาศเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับครับ
ใช้ได้เยอะเลย
ตอนนี้รถก็ยังโอ้ลุงศรีก็จะอยู่นู่นนะครับนะ
ไหน
ผมว่า
อากาศดีแท้
เห็นไหมครับลุงศรีนะครับ เนาะ กำลังปลูกมันอยู่ ยิ่งฝืนยิ่งจมนี่ตรงหน้าเราเลยนี่ดินมันยังนุ่มอยู่นะครับ
ไล่ไหน
ดีเลยนะ
อ้าวอันนี้ของใครอ่ะ
นั่นนะ ของลุงศรีแกเช่า
อ้าวเหรอ
คันอื่นก็โยกไปโยกมายังไม่มีที่แน่นอนยัง
เขาที่นี่เขาเช่าแพงไหมพี่
ไม่รู้ต้องถามลุงศรี
โอ้แกมีแรงอ่ะทำไปเหอะลูกชายก็มีช่วย
นี่ ต้องเล่นของหนักแล้วครับ รถไถไม่อยู่แล้ว
อ้วนเห่าอย่างนี้ ฝั่งนี้ก็ปลูกเริ่มปลูกมันละ
ออกไปวะ ฝั่งนี้มันบอกข้างหลังมันดินโพนครับ
ของเราทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
ดูว่า รถ
มีแต่ต้นหญ้า ตอนนี้เพิ่นกำลังเริ่มลงมันกันแล้ว
ต้องเล่นของหนักแล้ว
เดือนนี้เดือนอะไรอ่ะ
โอ้ยถ้าเผลอเนี่ยจมเลยนะเนี่ยดินหนูนานี่ดีเหรอเบ้อ
ตุลา ค่ะ
ดินตรงนี้ดีเหรอเพราะว่ามัน
เขาเริ่มลงมันเดือนตุลาเหรอคะ
ครับ
หนูเห็นทุกที่เลยเขาไถลงมัน
ตรงนี้ปลูกไม่ได้ตรงนี้นะ มันลุ่ม
ใช่ค่ะ มันไม่เหมาะ
น้ำยังไม่แห้งเลยนี่
มันไม่เหมาะกับมัน
แม่น
ข้าวอย่างเดียว
ข้าวก็ต้องปลูกตรงหัวปี งั้นหอยเชอรี่กัดหมด ปีนี้ข้าวงามเบิดเนาะสกลนคร
ใช่ค่ะ
นี่ครับบรรยากาศ
ขนาดตรงนี้ไม่ได้ตั้งใจปลูกมันยังขึ้นสวยเลยนั่น
ดอกไม้
แล้วจะทำยังไงกับมันเราเนาะโน่นน่ะ
ต้องลกหญ้านะว่า
ไถใหม่
บ่แล้วลกออก ต้องถามลุงศรีลุงศรีชำนาญ
เนาะ
แกเก่งอยู่แล้วเรื่องมันเขามีประสบการณ์
ดูดูดู นี่เดียวดูเด็ก
ดีใจได้ออกมาว่า
ปกติก็ออกแต่เช้าแล้วค่ะ ออกมาตั้งแต่6 โมงเช้าแล้ว
ปล่อยแล้วเป็นบ่
ปล่อยตั้งแต่โอ้โหปล่อยเกือบจะเดือนแล้วนะ ปล่อยมาเป็นเดือนแล้ว โอ๊ยน้องไป
ป่ะ
หุงข้าวก่อน พี่เดี๋ยวกินข้าวไหมยังนี่
กินแล้ว
อีหลาไปของน้ำไปมา มากับแม่มา มาเร็วไปอีโตนไหมพี่สิไปใส่กับบ่ได้
เป็นยัง
โดนไอ้นุ้นแล้วก็ถือกันกับนุ้นแม่
บ่
นุ้นบ่ให้ลงเลย
ดีแล้ว ดีแล้วขึ้นไว้เนาะ
เออถ้าเพิ่นเห็น
ขนุนมันดื้อบ่
แผลเพิ่งหายนะพี่เดี่ยว แผลบอบช้ำทั้งตัวเลยโดนขนุนขย้ำขนุนไม่ยอมเลย ตั้งแต่มาจนป่านนี้
ต้องตีแหละ
โอ้ตีไม่รู้จะตียังไงเหรอ นางไม่ยอมเลยจนป่านนี้อ่ะ รู้โตนนาง ไปใส่กับบ่ได้อยู่แต่ทั้งนี้แหละถึงได้เห็นมาขึ้นมาอยู่ทั้งนี้ ถ้าขึ้นมาอยู่
ดีเลยมันมียังมีบ่องผักเนาะ
ขึ้นมาอยู่ทั้งนี้สิไปขี่ไปเงี้ยวขาดสายตานางบ่ได้ นางเห็นปุ๊บก็ใส่ปั๊บ
นี่แหละครับเดี๋ยวนี้ชีวิตน้องสาวผม <coughs> ต่างกันเยอะ
เป็นทาสแล้วค่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วตัวนี้ก็มาอีกแล้วเออขึ้นมาอยู่พี่ คือจะเป็น
ทำยังไงได้อะก็หนูรักเขาไปแล้ว
มันน่าจะมีอย่างกันแล้วเนาะกับขนุนเนาะ มันยังบ่ถือกันเนาะ
มาตั้งแต่แรกเลยค่ะ
ตัวอื่นถูกกันหมดแม่นบ่
ไม่เขามาตั้งแต่แรกขนุนกัดตั้งแต่แรกเริ่มมาเลย จากนั้นก็ข่มมาตลอดตัวนี้ไม่เคยทำใครเลยนะ
อืม
อันนี้ขนาดรู้ว่าเป็นแม่ตัวเองเขาถึงเงียบๆนะไม่ค่อยเท่าไหร่เหมือนเขารู้
ครับ
ตัวนี้เขาก็ไม่ทำ แต่อีโตนอีหล่ะขนเริ่มผัดขนโดนกัดนะพี่เดียวเอ้ยทั้งหัวทั้งหน้าทั้งคอทั้งพุง กัดบางทีกัดจนน้องคานแหม
อัน รุ่นนี้ซ้ำนี้แม่นบ่
หืม
โตซ้ำนี้บ่หรือจะโตกว่านี้อีก
ใช่ค่ะตัวเท่านี้แหละ
มันจะมีรุ่นโตตัวใหญ่
มันมีหลายสายพันธุ์12สายพันธุ์อะไซบีเรีย
อ๋อ ไซบีเรียแบบ น่ะโตโอ้ เฮามอเตอร์ไซค์นี่แหม
อีหล่า มีตูนนี่มากอดกอด โอ้ยมา กอดลูก
สาดพี่เดือนได้จะผืนล่ะ
สามหรือสี่
ถือว่าคลายเครียดเนาะ
แล้วก็พ่อไหนหลินไป หลินก็
นะครับ
เข้าห้องน้ำก็บ่ได้ ปะ ไปเข้าห้องน้ำไปลูกไป
ผึ้งคือสิหลายเนาะแถวนี้เนาะ เบิ่งพุ้น ผึ้งวะ ตัวผึ้ง โอ้ มีแต่ตัวใหญ่ๆ
วันนั้น
น่าจะมีฮังมันได้
วันนั้นมาอยู่ที่ต้นโน้นอะ
มันมีดอกไม้หลายดูนะ ผู้ออกไปพุ้นแล้วผู้ คือออกไปได้นะ คือออกไปข้างนอกได้
ออกไปไส
ผู้
ตัวไหน
น้อยๆ นั่นแหละ
จริงเหรอ
ครับ
สร้างว่าเนี่ย ประตูก็ไม่ได้เปิดเด้
นี่แล้วมันออกได้ไหนล่ะ
ข้างนอกสวนเนี่ยนะ
ครับ
ไหน
ตะกี้มันอยู่ตัวผู้คู่ตัวผู้
เฮ้ย ตัวไหนพี่เดี่ยว
ย่างไปเบิ่งหนู
ไปเลยนะ
อ่ะ ก็บรรยากาศนะครับ